ป่วย มีโชคมีลาภขอให้มีชีวิตไปนานๆด้วยเถิด
มีขอให้มีชีวิตไปนาน
กูจะตายเร็วซะแล้ว
สาธุ
ๆน้ำผึ้งโลก
ขอให้กีตาร์เรียนเก่งๆ ไม่ดื้อไม่ซนนะ
อ่ะไหว้ยกมือไหว้ไว้
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เอาให้ยาย
พี่พึ่งไปตารู้ให้พี่จะน้องน้ำพึ่งบ้าง
นะ
เอาทำไม
อ่ะเดี๋ยวโอปอต่อ
เอา
เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปอยู่ แล้วแม่ก็อย่าลืมถ่ายคลิปต่อให้นะด้วยนะ
อืม
อ่ะมึงถ่ายรูปให้มันบ้างสิบอกเนี่ย
ดอกไม้มีเหรอ อยากได้ดอกไม้เยอะ
โอ้โหเจ๊
ไม่เป็นไรมีอีกใช้ไปเลย
ๆโกยมาหมดเลย
เอาพี่โอปอหลบ
เอาหลบหลบหน่อยเดี๋ยวเห็นจะตูดนี่นะ
พี่โอปอไปต่อคิวข้างหลัง
เอา
หนู ขอให้ยายสุขภาพ
ไปล้างมือให้ก่อน
ถ่ายให้มัน
ร่างกาย
นะลูก
มั่ง
แข็งแรงอยู่กับหนูเป็นนานๆรักหนูไปตลอด
อืม
สุขภาพร่างร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย มีลูกเลี้ยงไปตลอดชีวิตเลย
อะไรวะเฮ้ย
โอ้มีลูก
ลูกเลี้ยงไม่เอา
ลูกต้องเลี้ยงไง
เอาแต่เอาแต่เดี๋ยวจะอวยเอาใช่เดี๋ยวจะอวยพรให้น้ำพึ่งละให้สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆอยู่กับพ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่เป็นนานๆนะ
ลูกเลี้ยงไม่เอาเว้ย
ค่ะ
มันเหรอ
ไม่ไม่ไม่เลี้ยงก็ช่างมัน
อ่ะโอปอไป
เลี้ยง
ไม่เลี้ยงอะ
ถ่ายไว้ก่อนนะแม่ถ่ายไว้ก่อนเลยนะ
อ่ะไปไป
เอาเอายังไง
หนูอยากให้ดอกไม้ยายเยอะๆ
ทำดีๆ โอปอทำดี
จะหกตอนโอปอได้แหละ
เดี๋ยวมันหมด
ปอ เดี๋ยวเอาไปเผื่อตาบ้างทำแบบดี
ๆน้องโอปอไม่เล่นแบบนี้